วันพฤหัสค่ะหญิงไหมพี่กรนะคะ วันนี้มี บะหมี่เหลืองนะคะ ผัด ซีอิ๊ว แล้วก็ขนมจีนน้ำยาปักใต้ ข้าวแกงสมลม แล้วก็ผัดสตอหญิงทำเองค่ะ วันนี้ ทำไปวัดด้วย ทำไปวัด งานบุญเนี่ย งานเดือน10เนี่ยค่ะ มีสาคูน้ำกะทิ มีทอดมัน แล้วก็มี พายไส้สับปะรดเซเว่นไวตามิล งาดำเล็กตาซอย น้ำเปล่า แล้วก็น้ำส้มสายน้ำผึ้งเซเว่นนะคะ แล้วก็ ดอกไม้ด้วยวันนี้ แล้วก็มีมันฝรั่งเล แล้วก็แครกเกอร์ริสของริสเนี่ยค่ะหญิงชอบมาก วันนี้งานบุญด้วยนะคะ เดี๋ยวหญิงใส่บาตรตรงนี้แล้วเดี๋ยวหญิงไปวัดลาวใส่ต่อค่ะ งานบุญนี่งานบุญทีไรนี่หญิงต้องทำเองนะคะผัดสตอสูตรของแม่ค่ะ ถ้าเกิดมีงานบุญอะไรเนี่ยตับผัดขิงด้วยค่ะงานบุญ ตามสเต็ป เสร็จแล้วจัดปิ่นโตไปวัดค่ะเพื่อนๆ ไปทำบุญวัดสระเกศค่ะ จัดไปวางที่บัวพ่อที่วัดสระเกศค่ะเพื่อน อาหารสัตว์เดือน10นี่วันพฤหัสค่ะ หญิงไปใส่บาตรตอนเช้ามาแล้วนะคะ แต่วันนี้หญิงไม่ได้เดินเขานะคะ หญิงมาทำบุญที่วัดสระเกศค่ะทำบุญเดือน10ให้พ่อนะคะ ให้ญาติพี่น้องนะคะทำบุญเดือน10เนี่ยค่ะ จัด ปิ่นโตมาด้วย
หน้าวันหน้า นู่นโยกใจเขาไม่ค่อยแต่งหน้าหน้า
เนี่ยกับข้าวหญิงทำเอง ผัดสตอแล้วก็ ผัดตับผัดขิง เดี๋ยวไปทำบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆ ทำบุญแล้วตอนนี้เขาเตรียมชิงเปรตกันนะคะ เพื่อนๆเทศกาลสารทเดือน10ค่ะ รับตายายเนี่ยค่ะเขาเตรียมชิงเปรตกันนะคะเพื่อนๆ